สวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับผมโก้ที่ช่อง KaKoh นะครับวันนี้เนี่ยเห็นผมแล้วก็กล่องตัวนี้นะครับกล่องตัวนี้มันคือชุดปลูกข้าวสาลีวันนี้ผมจะมาทดลองปลูกข้าวสาลีให้กับเพนนีแล้วก็ยูโรนะครับทำไมถึงต้องหาข้าวสาลีมาให้ยูโรกับเพนนีเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมต้องการที่จะเอาขนที่ติดอยู่ในลำไส้น้องเนี่ยออกมานะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปลูกเสร็จแล้วเนี่ยจะติดหรือเปล่าหรือปลูกออกมาแล้วเนี่ยน้องจะกินให้ผมหรือเปล่านะก็ต้องคอยติดตามดูแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง KaKoh นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับออกมาต่อๆไปด้วยแล้วกันเนาะ ทีนี้มาดูไอ้ตัวนี้ก่อนที่ผมสั่งมานะครับเป็นชุดปลูกต้นข้าวสาลีอ่อนออร์แกนิกปลอดสารพิษสำหรับสัตว์เลี้ยงเนาะทีนี้สำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาก็ไม่ได้จำเพาะเจาะจงนะครับว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงเฉพาะแมวเท่านั้นหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับสุนัขกระต่ายหนูนกแก้วนะครับหรือว่าแมวเช่นผมเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ชุดตัวนี้ปลูกให้น้องให้น้องกินได้เนาะเห็นเขาบอกว่ามีคุณสมบัตินะที่เขาแปะอยู่หน้ากล่องนะครับผมมีคุณสมบัตินะครับช่วยล้างสารพิษในร่างกายช่วยขจัดก้อนขนช่วยลดกลิ่นปากและลดกลิ่นมูลหรือกลิ่นขี้นั่นเองนะครับช่วยในการดูดซึมสารอาหารที่ลำไส้ได้ดีขึ้นนะครับมีแร่ธาตุกรดอะมิโนและก็วิตามินนานาชนิดมีไฟเบอร์สูงช่วยปรับสมดุลในระบบขับถ่ายของน้องนะครับแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต้านมะเร็งในระบบย่อยอาหารของน้องนะครับคุณสมบัตินี้แบบเขียนไว้แบบเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองปลูกกันเลยซึ่งชุดนี้นะครับผมเซตนี้เนี่ยเขาบอกว่าพร้อมปลูกเลยก็คือในนี้เนี่ยเห็นเขาบอกมีจะมีเมล็ดข้าวสาลีปลอดสารพิษแล้วก็ดินชีวภาพปลอดสารพิษนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปลองแกะกันเลยเนาะ นะครับ อ่านี่แกะพลาสติกออกอ่าด้านในนะครับอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของเมล็ดข้าวสาลีที่เขาบอกเป็นปลอดสารพิษนะครับแล้วก็ มีดิน แค่นี้ อ๋อแล้วก็พลิกออกมาข้างหลังนะครับมันจะเป็นวิธีการในการปลูกต้นข้าวสาลีโอเคครับผมก็ เมื่อกี้ก็ทำความเข้าใจกับวิธีการปลูกต้นข้าวสาลีที่เขาให้คู่มือมาแล้วก็ไปเตรียมอุปกรณ์นะครับในการปลูกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าขั้นแรกนะครับผมเขาบอกว่าให้เราล้างเมล็ดข้าวสาลีเนาะที่เขามีมาให้ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวล้างเลย เดี๋ยวจะเทน้ำนะครับล้าง นะเพนนีสนใจเหรอคะ ใช้มือล้าง แล้วก็มีส่วนร่วมหนึ่งคนแล้วนะครับหนึ่งตัว อ้าว ยูโรก็มา เพนนีก็มา ต้องให้มันเกิดก่อนนะลูกถึงกินได้ อ้าว นี่หลังจากที่ล้างเสร็จนะครับ ก็จะมีเศษมีอะไรต่างๆขึ้นมา แล้วก็เทน้ำตัวนี้ออก เห็นไหมครับ ผมจะเทน้ำออก <laughs> ยูโรจะกินเหรอโลกมันกินยังไม่ได้ ไม่บังกล้องลูก พวกหนูบังกล้องกันหมดเลยอ่ะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะมีสมาชิกนะครับ มาให้กำลังใจเรา เนาะ นี่ ทั้งยูโร แล้วก็เพนนี เพนนีไม่บังกล้องลูก เพนนีหนูต้องรู้มุมนะคะ เนาะ หนูอยู่ตรงนี้ค่ะ อืม โอเค เราก็จะได้นี่ประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อมาเขาบอกให้เราแช่เมล็ดข้าวสาลีนะครับ ในน้ำนะครับ เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ผมก็จะ แช่น้ำ แช่น้ำเลย ประมาณนี้แล้วกัน แช่น้ำก่อน เดี๋ยวจะปลูกให้กิน ยูโรดูสนใจนะครับ ตอนนี้ <laughs> แช่น้ำ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ เป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะ ก็ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ในลิ้นชักนี้แล้วกัน เป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Twenty-four hours later.
ครับผม ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่ก็เป็นตัวที่เราเม็ดข้าวสาลีที่เราแช่น้ำไว้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเขาบอกว่า ให้เรานะครับผมรินน้ำออก เดี๋ยวผมจะเทน้ำออก ครับ หลังจากที่รินน้ำออกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับผมเขาบอกว่าให้เราเนี่ยนำผ้าขนหนูนะครับผม ชุบน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วก็คลุมไปที่เม็ดข้าวสาลี เก็บไว้ในที่มืดอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ โอเค นี่ผมไปชุบน้ำมาแล้วนะครับ ผ้าขนหนู แล้วก็เดี๋ยวจะคลุมเนี่ย คลุมตัวนี้ไว้ ทิ้งไว้ในที่มืดอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
Twenty-four hours later.
โอเคครับ หลังจากที่เราใช้ผ้าขนหนูนะครับ ชุบน้ำแล้วก็คลุมเมล็ดนะครับ เมล็ดข้าวสาลีของเราไว้ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปที่ผมสังเกตได้นะครับ ตรงไอ้เมล็ดข้าวสาลีนะครับ จะมีเอ่อเหมือนรากของเมล็ดข้าวงอกออกมานิดนึงเนาะ นะครับ มาเรามาดูขั้นตอนถัดไปกันเลยครับ เขาบอกว่าให้เราเตรียมถาดสำหรับปลูกนะครับ ซึ่งถาดดินเนี่ยก็เป็นตัวแพ็กเกจที่เขาแถมมาให้เลยนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ นำเมล็ดข้าวสาลีเนี่ยโรยไปบนหน้าของถาดดินนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ดินมากลบเนาะ เริ่มจากเทดินลงในถาดเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ก็ดินที่เขาให้มานะครับ มันก็จะมีความชื้นอยู่แล้วบางส่วนเนาะ เดี๋ยวผมจะเทน้ำเข้าไปอีก โอเค พอดินชุ่มนะครับ ผมก็ใช้ตัวเมล็ดข้าวสาลีนะครับ นี่ เดี๋ยวจะโรยไปบน ดินเลย เขาบอกไม่ต้องใช้ดินกบนะครับ แล้วผมก็จะเกลี่ยเมล็ดนะครับ ให้แบบทั่วทั้งถาด หลังจากนั้นนะครับ ผมเขาบอกให้เรานำไปวางให้พ้นแสงแดด แล้วก็รดน้ำทุกวันวันละประมาณ สองถึงสาม ครั้งเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปวางวางในห้องนี่แหละครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะวางไว้หลังหลังหลังตู้นี่แล้วกัน ว้าว สำหรับต้นข้าวสาลีของผมนะครับ นี่นี่ก็เป็นวันที่แปดแล้วนะครับ ปลูกไม่ยากเลยนะครับ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ แช่เมล็ดข้าวสาลีในน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขั้นตอนที่สอง เทน้ำออกคลุมด้วยผ้าขนหนูชุบน้ำอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขั้นตอนที่สามเตรียมดิน นำเมล็ดโรยไปบนดิน วางให้พ้นแสงแดด รดน้ำวันละ สองถึงสาม เวลา ขั้นตอนที่สี่ ต้นเริ่มงอกประมาณหนึ่งเซนติเมตรให้เราเอาไปวางไว้ในที่ที่มีแสงแดดรดน้ำวันละ สองถึงสาม ครั้งจนถึงวันที่แปดเราก็จะได้ต้นข้าวสาลีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคลิปการปลูกต้นข้าวสาลีนะครับผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันใครอยากดูตอนที่เพนนีกับยูโรทานต้นข้าวสาลีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับเจอกันตอนที่น้องทานในคลิปหน้าเนาะนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็นะครับ การปลูกต้นข้าวสาลีจากแบรนด์ Smart Grass นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันไปแล้ว